ถ้าไม่ใช่หมอจากโรงพยาบาลแดจอน แล้วใครกันที่เป็นคนทำการผ่าตัด เอาล่ะ มีชื่อศาสตราจารย์ยูอยู่ในชาร์ตด้วย ในฐานะศัลยแพทย์ที่ผ่าตัดซ่อมแซมเส้นเลือดแดงคาโรติด สวัสดีครับ ศาสตราจารย์ยู ผมซอกจินอุง จากแผนกศัลยกรรมฉุกเฉินนะ ตอนนี้คุณยังอยู่สาขาที่กยองจูใช่ไหม เออ มันต้องฟังดูหยาบคายแน่เลย มีคนไข้คนไหนที่นั่นที่คุณทำการผ่าตัดเส้นเลือดแดงคาโรติดให้ไหมครับ ผมโทรมาถามเรื่องการผ่าตัดของคนไข้ที่มีอาการบาดเจ็บภายในช่องท้องนะครับ ไม่เอา ไม่เอา ใจเย็นๆนะครับเด็กดี ไม่ ผมไม่เอา มันจะไม่เจ็บเลยสักนิด ถ้าพี่ชายเป็นคนทำให้นะ จริงเหรอครับ อ่าฮะ งั้นมาทำกันดีกว่านะ ว้า ไม่เจ็บจริงๆด้วย โอ้โห ทำไมหมอคนนั้นถึงได้เข้ากับเด็กได้ดีจังคะ เรื่องนั้นทางเราเองก็ทึ่งเหมือนกันค่ะ มันอย่างกะเป็นเวทมนต์เลยว่าไหมคะ พวกเราเรียกมันว่าเวทมนต์ของหมอจางค่ะ
มีคนเคยกล่าวเอาไว้ว่าเทคโนโลยีขั้นสูงนั้นไม่ต่างอะไรจากเวทมนตร์
เสร็จแล้วครับ เรื่องนั้นฉันเองก็ตกใจเหมือนกัน ที่ฉันสามารถทำให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัยได้เพียงแค่ปรับน้ำเสียงของฉัน ยังมีอะไรอีกไหมนะที่ฉันทำได้
ฉันเองก็แค่ดึงความสามารถที่มีอยู่ของมนุษย์ออกมาก็เท่านั้น
หมอจาง หมอซง อ่ะฮะ ไปเดินเล่นกันหน่อยไหม ศาสตราจารย์ยูถามเรื่องแพทย์ผู้ผ่าตัด DCS งั้นเหรอครับ ใช่แล้ว จู่ๆก็โผล่มาถามว่าฉันเป็นคนผ่าตัดช่องท้องหรือเปล่า อย่างนั้นเหรอครับ อ่ะฮะ เขาไม่รู้เลยด้วยซ้ำ หมอที่มาจากแดจอนทิ้งการผ่าตัดไปกลางคัน แต่จะบอกว่า intern อย่างนายเป็นคนผ่าตัดมันก็พูดยาก เพราะงั้นฉันก็เลยบอกไปว่าเป็นฉันเองที่ทำ แต่ก็รู้สึกไม่ดีเลย เออ เมื่อวานเขายังดูไม่สังเกตอะไรเรื่องการผ่าตัดอยู่เลย แล้วทำไมวันนี้ถึงได้มาถามอะไรแบบนี้ล่ะ อะแฮม ทานอะไรมาหรือยังครับหัวหน้าแผนกช็อก ยังครับ ผมมีผ่าตัดติดกันสองเคสเลย เยี่ยมไปเลย ผมชอบนั่งคุยไปกิน ศาสตราจารย์ยู ครับ เหมือนกันซึ่งหน้าเลยนะ เขาทิ้งการผ่าตัดไปกลางคันงั้นเหรอ นี่ฉันก็พยายามที่จะให้ความเคารพเขานะ แต่ว่า งั้นแล้วใครเป็นคนมาทำต่อล่ะ โอเค เดี๋ยวฉันจะติดต่อเขาไป ขอบใจมาก ศาสตราจารย์ยู หมายถึงศาสตราจารย์ยูซอนฮยอง ที่ถูกส่งไปที่สาขากยองจูนั่นเหรอ ครับ เข้าใจแล้ว พอพูดถึงกยองจู ผมก็อยากจะถาม ว่าทำไมแผนกฉุกเฉิน ถึงไม่ส่งใครไปที่กยองจูเลย พวกเรามีคนไม่พอครับ แต่ที่กยองจูมันเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินไม่ใช่เหรอ นี่คุณกำลังจะบอกว่าคุณไม่สนว่าคนไข้ที่อยู่นอกเขตรับผิดชอบของคุณนั่นจะเป็นยังไงงั้นเหรอ ฟังดูเหมือนคุณกำลังบอกว่าพวกเราควร support กยองจู ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนไข้ที่อยู่ในโซลงั้นแหละ ว่าไงนะ ผมแน่ใจว่าคุณไม่ได้พูดแบบนั้น เพราะว่าคุณไม่รู้สถานการณ์ของแผนกฉุกเฉินจริงๆหรอกสินะครับ เพราะงั้นนี่คุณไม่ได้อยากจะทำอะไรขึ้นมา เพราะเพียงแค่สั่งข่าวมาใช่ไหมครับ ถ้าเป็นแบบนั้นผมขอแนะนำให้คุณไปที่คยองจูด้วยตัวเองเลย อย่างที่หัวหน้าแผนกศัลยกรรมพูด ผมว่าคุณน่าจะทำตัวเป็นประโยชน์ได้อยู่เมื่อไปที่นั่น ว่าไงนะ มาทำเป็นหยิ่งยโสแค่เพราะมีโอกาสได้ผ่าตัดเคสดังๆงั้นเหรอ ฉันจะทำให้แกต้องมาก้มหัวให้ฉันให้ได้คอยดู ว่าไงนะ คยองจู โรงพยาบาลสาขาของมหาวิทยาลัยแดฮัน สักครู่นะครับ มันกระทันหันมากเลย โทษทีนะครับ ขอโทษด้วย จะจริงจังเหรอครับเนี่ย ครับ แน่นอนครับ เอาล่ะ ฉันจะขอพูดตรงๆกับเธอเลยนะ เราอยากเชิญเธอมาอยู่ที่แผนกศัลยกรรมฉุกเฉินที่สาขาหลักของเรา หมอซงวังยู พวกเขามาทาบทามคุณเหรอครับ นั่นมันสุดยอดไปเลยครับหมอซง จะบ้าเหรอ ถ้าพวกเขารู้ว่าฉันโกหกล่ะก็เป็นเรื่องแน่ เฮ้อ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องโกหกนะครับ พวกเราก็ทำการผ่าตัดด้วยกันนะครับ พูดตามตรงนะ ฉันเองก็อยากไปทำงานที่สาขาใหญ่แน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่า ฉันทำการผ่าตัดได้ไม่เหมือนนายหรอกนะ ครั้งนั้นฉันทำได้แค่เป็นลูกมือนายเอง ฉันความสามารถไม่ถึงพอที่จะทำตามพวกเขาขนาดนั้นหรอกนะ ไม่ครับ ผมเป็นพยานได้จากที่เห็นคุณทำงานที่นี่ คุณเป็นคนที่ละเอียดละออ จริงจัง และเป็นห่วงเป็นใยคนไข้ ผมรู้ดีครับว่าคุณเป็นคนแบบนั้น หมอจาง แต่ว่า นายจะเรียกพวกนั้นว่าความสามารถไม่ได้หรอกนะ หมอทรง นั่นคือเหตุผลที่ทำไม หมอจางช่วยสอนฉันสักนิดเถอะนะ หมอทรง ไม่เอานะครับ จะให้ผมสอนแพทย์ประจำบ้านได้ยังไงกัน ต่อให้เป็นมุกก็ต้องมีขอบเขตหน่อยสิครับ มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ ความสามารถของฉันมันจะไปมีประโยชน์อะไร ถ้าโรงพยาบาลปิดทำการ แล้วครอบครัวของฉันจะเป็นยังไง คนที่ต้องคอยพึ่งพาฉัน แต่มันก็ไม่ใช่ว่าฉันตั้งใจที่จะมีโรงพยาบาลเป็นของตัวเองหรอกนะ แน่นอนว่าฉันน่ะ ยอมแพ้ที่จะอยู่ในฐานศัลยแพทย์ไปแล้ว แต่ว่า ฉันอาจจะอยู่ที่โรงพยาบาลเดฮันได้ก็ได้ ฉันรู้ว่าฉันมันโลกมาก แต่ฉันไม่อยากปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไป ช่วยฉันด้วยนะหมอจาง ความสิ้นหวังนี้ฉันเองก็รู้ดี เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันเป็นแบบนี้ ก็มีคนคอยเข้ามาช่วยฉันอยู่ตลอด ถ้าไม่ได้เป็นเพราะพวกเขา ฉันคงจะไม่ได้มาไกลถึงขนาดนี้ แต่ว่าผมยังไม่เก่งพอที่จะสอนคุณหรอกนะครับหมอทรง แต่ว่าถ้าได้เรียนกับคุณมันจะดีมากเลย หมอจาง ฮือ หมอทรง ขอบใจนะหมอจาง ไม่ต้องกอดก็ได้ครับ ขอบคุณมาก ฉันกำลังเดินทางไปที่โซลเพื่อสอบเข้าเรียนเฉพาะทาง สุดท้ายแล้วเขาก็มากับฉัน เพราะงั้นเขาก็เลยสามารถสัมภาษณ์เข้าเรียนสาขาศัลยกรรมทั่วไปได้ ดูเหมือนว่าเขาจะเหนื่อยจริงๆนะเนี่ย นั่นสินะ เขาเล่นอ่านหนังสือได้ทุกๆคืนเลย ทั้งๆที่มีคนไข้เข้ามาเยอะแยะขนาดนั้น ไม่แปลกใจเลยที่เขาจะเหนื่อยขนาดนี้ โอ๊ย เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ช่วยอ้อมทางนู้นด้วยครับ นี่ก็ผ่านมา3 สัปดาห์แล้ว หลังจากเกิดแผ่นดินไหว คยองจูเองก็รีบฟื้นฟูเมืองอย่างรวดเร็ว เขาออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ครับ พ่อของซังอุนออกจากโรงพยาบาลหลังจากเหตุไฟไหม้ และคุณนายบอกซุนก็แจ้งกับหัวหน้าพยาบาลว่าเธอฟื้นตัวได้ดี ไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมามีแต่เรื่องสำคัญๆทั้งนั้นเลย ขอให้โชคดีกับการสอบนะครับคุณหมอ ฮ่าฮ่า ดีใจจังที่ได้มาเป็นหมอแบบนี้ เอาล่ะ งั้นมาพยายามให้ดีที่สุดกันเถอะ ข้อสอบแปลวิจัยภาษาอังกฤษในตอนเช้า เอาละ ส่งกระดาษคำตอบแล้วออกจากห้องสอบได้ ฉันว่าฉันก็ทำได้ดีอยู่นะ พี่ฮยอนจูนใช่ไหมครับ หา ยุนซัง กำลังจะไปสอบสัมภาษณ์เข้าสาขาศัลยกรรมทั่วไปเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย ใช่แล้ว งั้นไปด้วยกันเลยสิครับ หืม เดี๋ยวก่อนนะ ศัลยกรรมทั่วไป นายบอกว่านายจะเรียนศัลยกรรมเสริมความงามไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมถึงได้มาสอบศัลยกรรมทั่วไปได้ล่ะ ใช่สิ ผมพูดแบบนั้นไปนี่นา อ่า นายเปลี่ยนใจไปเรียนศัลยกรรมทั่วไป เพราะศัลยกรรมเสริมความงามมันการแข่งขันสูงสินะ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ นายนี่นะ ผมคิดมาเยอะมากเลยนะครับ กว่าจะตัดสินใจออกมาแบบนี้ได้ ฮ่าฮ่า หยอกหยอกนะ หยอกหยอก ก่อนหน้านี้เขายังดูไม่แน่ใจอยู่เลย แต่พอเห็นว่าเขาเลือกมาที่แผนกศัลยกรรมทั่วไป นี่ก็น่าชื่นชมจริงๆ ขอโทษนะคะ ช่วยเบาๆเสียงกันหน่อยได้ไหม ฉันไม่มีสมาธิเลย ห้องรอสอบปากเปล่า สาขาศัลยกรรมทั่วไป เออ ขอโทษทีนะครับ อะไรของเธอนะ ขี้ยั้วชะมัด นี่มันเป็นห้องไว้อ่านหนังสือหรืออะไรแบบนั้นหรือไง พอเข้าใจได้อยู่ ไม่เป็นไรหรอก คุณซงซังฮี คุณฮันไควอน แล้วก็คุณจางฮยอนจุน ช่วยมาที่ห้องสอบสัมภาษณ์ด้วยครับ ยินดีต้อนรับครับ ผู้เข้าสอบ เอาล่ะ ก่อนอื่นเลย ช่วยอ่านเอกสารอันแรกที่อยู่ตรงหน้าพวกคุณด้วยครับ ชายอายุ 64 ปี ปวดช่องท้องล่างซ้ายต่อเนื่องมาเป็นเวลา 5 วัน สะดือ ช่องท้องด้านบนซ้าย LUQ ช่องท้องด้านบนซ้าย LLQ ช่องท้องด้านบนขวา RUQ ช่องท้องด้านล่างขวา RLQ ความเจ็บปวดกำลังแย่ลงอย่างต่อเนื่อง มีอาการคลื่นไส้และเป็นไข้ ไม่มีปัจจัยเสี่ยงในโรคหัวใจและปอด เคยมีอาการเจ็บมาก่อน แต่อาการดีขึ้นหลังจากได้รับยาปฏิชีวนะ ความดันเลือด 145/85 mmHg อัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่ 115 bpm อุณหภูมิร่างกาย 38.5 องศา มีอาการกดเจ็บที่ช่องท้องบวมเล็กน้อย ไม่มีอาการของเยื่อบุช่องท้องอักเสบทั่วไป จำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาว 20,000/mm3 คุณฮันไควอน ครับ โรคไหนที่ผู้ป่วยน่าจะเป็นมากที่สุดครับ ผมคิดว่าโรคคอเลลิเทีย คอเลลิเทียคือโรคนิ่วในถุงน้ำดี จะบอกว่าเป็นถุงน้ำดีอักเสบงั้นเหรอครับ ถุงน้ำดีอักเสบคือถุงน้ำดีติดเชื้อ ครับ นั่นเหรอครับ น่าจะนะครับ หืม คุณซงซังฮีมีความเห็นตรงกันสินะ ไม่ค่ะ สำหรับดิฉัน ฉันคิดว่าน่าจะเป็นถุงผนังลำไส้อักเสบมากกว่าค่ะ ถุงผนังลำไส้อักเสบคือ ภาวะที่กระเปาะหรือถุงลมโป่งเกิดการติดเชื้อ และก่อให้เกิดการอักเสบตามมา ไม่ใช่ถุงน้ำดีอักเสบหรอกเหรอ หากเป็นอาการเจ็บป่วยบริเวณถุงน้ำดี จะมีอาการเจ็บปวดตรงช่องท้องด้านบนขวาค่ะ ถ้าเป็นถุงผนังลำไส้อักเสบจริงๆ มันซับซ้อนหรือไม่ซับซ้อนล่ะ นั่นก็ ซับซ้อนค่ะ เหตุผลล่ะ เซลล์เม็ดเลือดขาวจำนวนที่มีมากกว่าที่ควรจะเป็นอย่างน้อย2เท่าค่ะ ดีมาก แล้วต้องทำการเช็คอะไรบ้าง เพื่อการวินิจฉัยที่แน่นอน ฉันคิดว่าควรทำซีทีค่ะ แล้วจะดูอะไรในการทำซีทีเหรอครับ อะเอิม ดีมากครับ แล้วคุณฮยอนจุนล่ะครับ ว่าไง ไม่ค่ะ ฉันตอบได้ ทำไมคำถามถึงได้มารัวๆแบบนี้นะ พวกเราได้ยินจากคุณพอแล้วครับ คุณซง คุณจางฮยอนจุนมีความเห็นตรงกับผู้สมัครท่านอื่นไหมครับ ครับ งั้นช่วยพูดหน่อยครับ ฮึม พยายามไปเถอะอย่า ก็เหมือนที่คุณซงซังฮีพูด ผมเชื่อว่ามีโอกาสสูงมากที่จะเป็นถุงผนังลำไส้อักเสบครับ เห็นไหมกะแล้วเชียวว่าเขาต้องลอกคำตอบของฉัน จากสัญญาณและอาการต่างๆ แล้วสอดคล้องกับถุงผนังลำไส้อักเสบชนิดชกมอยครับ หา สัญญาณและก็อาการไหนเหรอ ความเจ็บปวดตรงช่องท้องด้านซ้ายล่างกับไข้ครับ ถึงผู้ป่วยจะไม่ได้เป็นโรคเยื่อบุช่องท้องอักเสบทั่วไป แต่เราก็ต้องพิจารณาถึงอาการไข้จำนวนเม็ดเลือดขาวที่เพิ่มขึ้น แล้วก็อัตราการเต้นหัวใจครับ และเนื่องจากก่อนหน้านี้อาการต่างๆบรรเทาลงด้วยยาปฏิชีวนะ พวกเราก็เลยสามารถพูดได้ว่าอาการนี้มันจะกลับมาเกิดขึ้นอีกได้ โอ้โห เก่งนะเนี่ย บ้านะ นี่เราอ่านเอกสารอันเดียวกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย แล้วยังไงต่อ เราต้องประเมินว่ามีอาการแทรกซ้อนใดๆ อันเนื่องมาจากโรคถุงผนังลำไส้อักเสบหรือไม่ โดยเฉพาะกับภาวะขาดน้ำ แล้วถ้าเจอฝีล่ะ ถ้าเป็นฝีก้อนเล็กๆ ก็ให้ยาปฏิชีวนะก็จะดีขึ้นครับ แต่ถ้าเป็นฝีใหญ่ ก่อนอื่นก็ต้องระบายออกก่อน แล้วค่อยรักษาด้วยยาปฏิชีวนะครับ หมดแล้วเหรอ ไม่ครับ ก็ถ้ามีฝีหลายอัน หรืออยู่ในที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ ก็ต้องมีการผ่าตัดลำไส้บางส่วน แล้วก็ตัดมันออกครับ เพื่อไม่ให้ลำไส้อุดตัน บลาบลาบลา อะไรกันเนี่ย นี่มันไม่ใช่ระดับของพวกเรา intern แล้ว นี่มันเกิดบ้าอะไรที่นี่กันเนี่ย เป็นไงบ้างครับพี่ อะไร ยังไงนะ นายทำให้ฉันตกใจนะ ผมได้ยินมาว่าศาสตราจารย์จุงแจวอนอยู่ในนั้นด้วยเหรอครับ ศาสตราจารย์ที่ว่ากันว่าไม่ให้เวลาที่จะให้ตอบคำถามได้เลย ปีศาจการซักถามแบบติดจรวด เออ ก็เป็นแบบนั้นจริงๆนั่นแหละ ถ้าไม่ตื่นเต้นจนเกินไป ก็คงไม่เป็นไรหรอก พวกเขาจะไม่ถามคำถามที่เราตอบไม่ได้หรอกนะ ก็ไม่แปลกหรอกที่เข้าไปแล้วจะตื่นเต้น คุณโจยุนซัง อาครับ ไปก่อนนะครับพี่ โชคดีนะ มาคิดดูแล้วการสัมภาษณ์ของคุณวาคิวจะเป็นไงบ้างนะ ก๊อกก๊อกก๊อก เข้ามา ยินดีที่ได้พบครับ โอ้ เข้ามา เธอคือหมอซงวากิวสินะ ครับ อ้าว ประหม่าขนาดนี้จะผ่าตัดไหวเหรอ ครับ ทำได้ครับ งั้นเหรอ ครับ งั้นสั้นๆเลยนะ อะไรกัน ตอนนี้เลยเหรอ